ผิดพลาดมาก็มากมาย สร้างบาปสร้างกรรมมาก็เยอะ อยากแก้ไขวิบากกรรมของตัวเองเนี่ยต้องทำยังไงดี วันนี้หลวงพี่มี 5 วิธีการที่สามารถช่วยตัดรอนวิบากกรรมที่เราเคยทำผิดพลาดมาในอดีต จะมีอะไรบ้าง ลองไปฟังกันดูนะ 1. เราต้องเลิกหักดิบอย่าไปทำสิ่งที่ผิดพลาดนั้นอีก คือห่างเลยอย่าไปทำเพิ่ม ที่มีอยู่ก็หนักพอสมควรแล้ว ต้องไปรับเพิ่มเนี่ยโอ้แทบจะไม่ไหวแล้ว หักดิบเลิกทำอย่าไปสานต่อวิบากกรรมเหล่านั้น 2. หมั่นทำบุญทุกๆบุญ โดยที่ไม่ต้องเกี่ยงบุญเลยนะ บุญเล็กบุญน้อยให้ทานรักษาศีลนั่งสมาธิสวดมนต์ทำบ่อยๆ เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้บาปไม่ได้ช่องส่งผล 3. ให้เราอธิษฐานจิตส่งบุญให้กับคู่กรรมคู่เวรที่ผิดพลาดล่วงเกินมาข้ามภพข้ามชาติ 4. ลืมสิ่งที่ผิดพลาดทั้งหมดในอดีต อย่าไปนึกถึงความผิดพลาดวิบากกรรมต่างๆ จะตามมาส่งผลเราได้ และ 5. นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมมากๆนะ เมื่อใจเรานิ่งหล่อเลี้ยงด้วยบุญเนี่ย บุญจะมีกำลังมากกว่าบาป วิบากกรรมจะไม่สามารถส่งผลในชีวิตของเราได้ ชีวิตเรามันจะได้มีความสุขนะ